นี่ถ้าเราตัดแบบนี้นะครับผม เราจะได้กินยอดเร็วเพราะฉันก็จะเอาขี้ไก่มาใส่ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ สั่งไว้แล้ว ได้แล้วนะครับผมก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บ คุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนะครับ หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับผม วันนี้จะเที่ยวบ้าน จะตัด อันนี้ ชะอมนี่นะครับผมเครือมันขึ้นนะครับผมไม่ได้เที่ยวมานานแล้วนะครับเนาะ ฉันจะ ถ่ายให้ชม นี่จะเป็นชะอมนะครับผมเครือมันขึ้นครับที่ท่านไหน ตรงนู้นก็จะเป็นคอนก้อมนะครับ ต้นคอนก้อมคอนก้อมนี่มีเยอะอยู่นะครับผม ฉันจะตัดต้นนี้ก่อน นะครับช่วงนี้ เข้าหน้าแล้งแล้ว นี่ต้นมะขามซึ่งอันนี้ ออกปีนี้ นี่ถ้าเราตัดแบบนี้นะครับผม เราจะได้กินยอดเร็วเพราะฉันก็จะเอาขี้ไก่มาใส่ เอาขี้ไก่ใส่เกามันนะครับผมเอาขี้ไก่ใส่แล้วก็ใส่น้ำนะครับ จะได้กินอันนี้เป็น นี่หลอกค้อนกอมนะครับผม อันนี้แกงก็อร่อยนะครับ หรือว่าจะ รอกินฝักมันก็ได้นะครับผมตรงนู้นแม่นหมดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ยอดส้มปล่อยเพราะฉันตัดละแต่งให้มันออกยอดใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชะอม เดี๋ยวออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผม นี่ว่ากับมอไซค์คู่ใจนี่ ไปซื้อของกิน ว่าก๋วยเตี๋ยวจะเปิดร้านไหมวันนี้ <laughs> ก็ฉันก็ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะครับ เที่ยววันเที่ยวอะไรเสร็จก็เดี๋ยว เราตามไปดูกันนะครับเนาะ ถ้ามีก็ได้กินถ้ามีก็เปลี่ยนเมนูนะครับผมตั้งใจว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับมีสองอย่างนะครับผม นี่ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับผมร้านนี้แหละครับ เห็นไหมครับท่าน ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ สั่งไว้แล้ว ในมาร้านก๋วยจั๊บก็ต้องกินก๋วยจั๊บข้าวขาหมูก็มีนะครับ ขนมก็มี ได้แล้วนะครับผมก๋วยจั๊บน้ำข้น ไปเจอกันที่บ้านนะครับ มาครับผม <laughs> วันนี้ลองก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับผมข้าวขาหมูก็มี ก๋วยจั๊บก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับเนาะแต่โค้ชชันก็จะเป็นเอาเป็นอันนี้นะครับ ก๋วยจั๊บลองชิมก๋วยจั๊บก่อน ก๋วยจั๊บน้ำข้น โอ้โหทุกท่าน โหดู โอ้ใส่ไม่หมดครับผมพอแล้ว ลมแรงมากครับคุณผู้ชม พริกครับผม แล้วก็มีน้ำตาล เอาละน้ำตาล โอ้ยเสียงนกเขาด้วย ลมแรง อากาศ ถ้าไปข้างนอกก็ร้อนอยู่นะครับผมแต่ถ้าเราอยู่แบบนี้ก็เย็นครับผมลมมันแรงครับทุกท่าน เดี๋ยวพวกเราขอใส่เจ้าที่ก่อนนะครับผม ล้างคอก่อน มาครับมาครับ ก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับผม ก๋วยจั๊บ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันนุ่ม มันหอม โอ้ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราลองน้ำก่อนนะครับผม น้ำเข้มข้นมากครับ อร่อยมากครับผม มา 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 เพื่อน เคี้ยวเลยครับ น้ำอร่อยมากครับผม ไข่ อร่อยมากครับ ยังบ่กินลูก เอาหมูแดงอ่ะ กินเลย กินเลย อร่อยครับ อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้แหละครับคุณผู้ชมมาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ